ดู บ้านของเสือใหญ่เอส ดูแม่ทำบ้านให้เสือใหญ่ ฝนไม่ตกไม่โดน เขานอนเดี๋ยวแม่จะทำหมอนข้างให้เขากอด ดูเขานอนเกยนอนกอดนะ เนี่ยเขาชอบมากเลยบ้านเขาเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย เอสดูนะแม่ทำบ้านให้เขากลางคืนเขาอยู่ข้างนอก หิวเขาเข้าไปกินในบ้านนะเดี๋ยวนี้ กินแล้วเขาก็ออกมาขอออกมาแม่ก็ให้เขาออกมา ชอบมากนอนทั้งคืนทั้งวัน ถ้วยปลาทูก็อยู่บนหัวนะ เสือใหญ่เอ้ย เสือใหญ่นะยกหาง บ้านหนูสวยเหรอลูก เออยกหาง ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ ใหญ่ครับชอบอยู่ตรงนี้เหรอลูก แม่ไม่กวนแล้วนะ นอนเลยลูกอ่ะ แม่ไม่กวนละ อยู่หน้าบ้าน ในบ้านเขาไม่ชอบห้องแอร์เขาไม่ชอบแม่ทำไหม หาว เขาไม่ชอบในบ้าน ในเมื่อเขาไม่ชอบเราก็ไม่ให้เขาอยู่ เขาจะอยู่ตรงไหนให้เขาอยู่ เดี๋ยวเขาจะไม่อยู่กับเรา แม่ก็นอนข้างล่างเนี่ยขี้เกียจขึ้นข้างบน วันนี้ก็เย็บผ้าได้100 กว่าบาท เวลานี้ตี 1กว่าแล้วนะเนี่ยจะอาบน้ำนอนละ โอเคนะ